สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา NAVISKATER ในช่วง Tips and Tricks วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการหยุดแผ่นหรือว่าวิธีเบรกของสเก็ตบอร์ด downhill กันค่ะ
ว้าว
ซึ่งวิธีการหยุดแผ่นหรือว่าวิธีการเบรกเนี่ยมันก็มีหลายแบบหลายท่ามากเลยค่ะ แต่วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีที่ง่ายที่สุด
ง่ายที่สุด
ที่สุดให้กับชาว NAVISKATER นะคะ นั่นก็คือท่า ฟุต เบรค ค่ะ
ว้าว
การทำ ฟุต เบรค เนี่ยมันก็มี สอง วิธีด้วยกัน วิธีที่หนึ่งนั่นก็คือการทำ ฟุต เบรค แบบท่ายืน ท่านี้จะใช้เพื่อชะลอความเร็ว อันที่สองก็คือการทำ ฟุต เบรค แบบท่านั่ง การทำ ฟุต เบรค แบบท่านั่งเนี่ยมันเหมาะกับการที่มาด้วยความเร็วสูงๆนะคะ เพราะว่ามันจะมีความมั่นคงแล้วก็สามารถลดความเร็วได้ค่อนข้างมาก ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีการทำ ฟุต เบรค ในท่าที่หนึ่งกันเลยค่ะ นั่นก็คือการทำ ฟุต เบรค แบบยืนค่ะ โดยปกติเราจะยืนเท้าหน้าและเท้าหลัง สี่สิบห้า องศาใช่ไหมคะ ทีนี้พอเราจะทำ ฟุต เบรค ให้ถ่ายน้ำหนักไปที่ขาหลังเล็กน้อย เพื่อปรับเท้าหน้าให้อยู่ในตำแหน่งที่ตรง เสร็จแล้วย่อขาหน้าลงนะคะ ค่อยๆวางเท้า โดยเริ่มจากส้นเท้า เป็นการลาพื้นนะคะ น้ำหนักยังอยู่ในเท้าหน้า เริ่มจากส้นเท้าแล้วก็ ค่อยๆมาเต็มเท้า น้ำหนักทั้งหมดยังอยู่ที่ขาหน้านะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นมา ยืดขาหน้าขึ้น ปรับให้อยู่ใน สี่สิบห้า องศา อีกทีหนึ่ง ถ่ายน้ำหนักไปที่ขาหลังเล็กน้อย เพื่อที่จะปรับเท้าหน้าให้อยู่ในตำแหน่งที่ตรง ย่อขาหน้าลง ค่อยๆ เอาส้นเท้าลาพื้น น้ำหนักยังอยู่ที่ขาหน้านะคะ แล้วก็ค่อยๆเริ่มจากส้นเท้าไปเต็มเท้าแบบนี้ ระหว่างทำเราจะเกร็งขาหนีบเอาไว้นะคะ โอเค เสร็จแล้วก็เอาขึ้น ยืดขาหน้า แล้วก็ปรับให้อยู่ สี่สิบห้า องศาเหมือนเดิม ฝึกแบบนี้ให้ชำนาญก่อนไปใช้ในสถานการณ์จริงนะคะ
เราก็จะปรับ แล้วเราก็ขาเดียวแล้วเราก็
การทำฟุตเบรกในท่าที่สองนั่นก็คือการทำฟุตเบรกแบบนั่งนะคะ บอกไปแล้วว่าท่านี้เหมาะกับการที่เรามาด้วยความเร็วสูงนะคะ เพราะว่ามันสามารถลดความเร็วได้ค่อนข้างมาก ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ มาดูการทำฟุตเบรกในท่านั่งนะคะ โอเค ปกติเรายืดเท้าหลังกับเท้าหน้า สี่สิบห้า องศา เหมือนเดิมก็คือเราจะ ถ่ายน้ำหนักไปที่ขาหลังเล็กน้อย แล้วก็ปรับเท้าหน้าให้อยู่ในตำแหน่งที่ตรง อ่าย่อลงไป นั่งลงไปเลย เราจะมีการจับแผ่น ถ้าเกิดเท้าขวานำให้ใช้มือขวาจับ ถ้าเกิดเท้าซ้ายนำให้ใช้มือซ้ายจับ แต่นี่ปัง เท้าซ้ายนำปังจะใช้มือซ้ายจับแผ่นนะคะ ค่อยๆวางเท้าหลังลง เป็นการลากับพื้น โดยใช้ส้นเท้าเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆวาง ค่อยๆลา แล้วก็ เต็มเท้า โอเค น้ำหนักทั้งหมดยังอยู่ที่ขาหน้า เสร็จแล้วเอาขึ้นมา ยืดขาหน้าขึ้น ปรับให้อยู่ในตำแหน่ง สี่สิบห้า องศาเหมือนเดิม ลองดูอีกทีค่ะ ถ่ายน้ำหนักไปที่ ขาหลัง เพื่อให้เท้าหน้าตรง ย่อลง นั่งลงไปเลย ถ้าซ้ายนำใช้มือซ้ายจับ ถ้าเท้าขวานำใช้มือขวาจับนะ ของปังใช้เท้าซ้ายนะ มือซ้ายจับค่ะ ค่อยๆวางเท้าหลังลง โดยเริ่มจาก ส้นเท้าเป็นการลากับพื้นนะคะ น้ำหนักอยู่ขาหน้า แล้วก็ค่อยๆวางให้เต็มเท้า เสร็จแล้วก็ยกขาขึ้น แล้วก็ปรับเท้าให้อยู่ สี่สิบห้า องศาเหมือนเดิมค่ะ ฝึกแบบนี้ให้คล่องนะคะ ก่อนที่จะไปใช้ในสถานการณ์จริง
เราก็จะปล่อยไหลไปเลย ปรับเท้าให้ตรง แล้วก็จับแผ่นแล้วก็
การทำท่าเบรกในท่าฟุตเบรกนะคะ ข้อดีของมันก็คือเป็นท่าที่ง่ายที่สุดนะคะสำหรับใครที่เริ่มที่จะ downhill เล่นกับความเร็ว ส่วนท่านี้มันก็จะมีข้อเสียของมัน ข้อเสียของมันก็คือมันจะทำให้รองเท้าของคุณสึกง่ายมากนะ
สึกง่ายมาก
สึกง่ายมาก
ถ้าเกิดใครที่รองเท้าแบบไม่ค่อยมีพื้นอยู่แล้วเนี่ย ก็จะเบรกไม่ค่อยอยู่
ยังไงก็ตรวจสอบก่อนก่อนที่จะใช้การเบรกในท่านี้นะคะ
เพราะว่าการเบรกของคุณอาจจะเป็นการที่ไหลออกไปเรื่อยๆนะคะ ไม่หยุดนะคะ ก็จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
หวังว่าจะมีประโยชน์กับชาว skater ที่กำลังฝึก downhill อยู่
ฝากติดตาม NAVISKATER ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วง The Trip หรือว่า Tips and Trick
ก็พวกเราจะนำสาระดีๆมาฝากกันเรื่อยๆค่ะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์
ข้างล่างได้นะคะว่าอยากจะได้ความรู้เกี่ยวกับการ downhill อะไรบ้างเดี๋ยว
ก็จะผลัดเปลี่ยนกันมาบอกเล่าให้ฟังค่ะ
ก็สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรแล้ว ขอให้ทุกคนเล่นอย่างปลอดภัยนะคะ
อ่า แค่นี้แหละ โอเค บ๊ายบาย